สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปเปิดไพ่ชี้ชะตาเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะอันนี้จะเป็นคลิปเปิดไพ่สำหรับผู้ที่เกิดในช่วงเวลาดังกล่าวที่อาจารย์ว่ามาเป็นราศีราศีไปนะคะสำหรับใครที่รู้ทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วอยากจะฟังแบบลัคนาด้วยอยากจะฟังที่อาจารย์อ่านดาวด้วยนะคะอาจารย์จะทำอีกอัลบั้มหนึ่งแยกไว้นะคะซึ่งจะคลอดออกมาหลังจากอัลบั้มนี้นะคะก็เดี๋ยวรอฟังทั้งคู่ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับนะคะพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะไพ่3ใบนี้เนี่ยจะเป็นเป้าหมายของพลังงานนะคะที่พลังของคุณความสนใจของคุณเนี่ยจะมุ่งเข้าไปหาสูงสุดนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไพ่3ใบนี้ได้แก่ My Power X Horses นะคะแล้วก็ Social Status นะคะ สำหรับ3ใบนี้นะคะมาว่ากันทีละใบนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้านะคะเน้นๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของทางการเงินนะคะบางคนนะคะอาจจะมีการแบบเหมือนแบบจ็อบที่คุณรับหรือว่างานที่คุณกำลังทำอยู่ในช่วงนี้การเงินมันเหมือนมันติดติดขัดขัดเงินมันไม่ได้สักทีนะคะหรือว่าเจ้านายเราอะไรเราไม่ให้โบนัสไม่ให้เงินรางวัลสักทีนะคะ บางคนลูกค้าก็ขอเบรกงานอะไรประมาณนี้ไปนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบมันเหนื่อยอ่ะมันอึดอัดมันไม่รู้สึกว่ามันรู้สึกเหมือนว่ามันไม่รู้จะทำยังไงดีกับเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยหลายคนเลยนะคะก็เลยจะมีเรื่องของการหาจุด เรียกว่าจุดชาร์จพลังของตัวเองใหม่นะคะโอเคเรื่องการเงินฉันไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้ถ้าถือว่างานไม่เข้าเงินไม่เข้าฉันขอหาที่พักสบายๆขอแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดขอแบบสปาไปนวดไปดูแลตัวเองก็แล้วกันนะคะเนี่ยนะคะคุณจะมีความเหนื่อยในเรื่องของการเงินแล้วก็โอเคในเมื่อเงินมันไม่เข้าไปทำอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันนะคะคุณจะบอกตัวเองประมาณนี้แหละนะคะ นอกจากนี้นะคะพอเงินมันไม่เข้าพอเงินมันติดติดขัดขัดใช่ป่ะคุณก็เลย หันกลับมาหวนกลับมาที่ตัวเองนะคะว่าเราควรที่จะพัฒนาทักษะอะไรขึ้นมาบ้างในด้านของ soft เรียกว่า soft power ต่างๆนะคะ soft skill ขออภัยด้านของ soft skill ต่างๆนะคะ My Power นะคะคุณอาจจะหันกลับมาที่จะมีเรื่องของการหาแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆนะคะบางคนก็อาจจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอีบุ๊กการหาความรู้นะคะหรือว่าบางคนก็ไปฟังพอดแคสต์นะคะบางคนอาจจะแบบเหนือไปกว่านั้นก็คืออาจจะหัดไปนั่งสมาธินะคะหรือว่าหัดไปเรื่องของการแบบใช้พลังงานจิตของเราในเรื่องของการดึงดูดเรื่องดีๆนะคะมีการปรับความคิดใหม่อะไรใหม่นะคะดังนั้นตามหน้าโซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยช่วงนี้นะคะชาวพฤษภมันจะเต็มไปด้วยเรื่องของการแชร์ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาความรู้และพัฒนาจิตใจพัฒนาเรื่องของแบบความคิดของตัวเอง นะคะ คุณจะใช้เวลาในการกลั่นกรองการพัฒนานะคะแล้วก็มองหา เรื่องของการพัฒนา skill ใหม่ๆนะคะแล้วก็มองหาเรื่องของงานใหม่ๆที่เราพอที่จะทำได้ในยุคนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นอกจากนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะมุดหัวกับการทำงานอาชีพเดิมงานเดิมของตัวเองนะมานานเกินไปจนกระทั่งบางทีเพื่อนฝูงเราพี่น้องครอบครัวเราหายหน้าหายตาไปหมดนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ไปชาวพฤษภคุณจะกลับเข้ามาอยู่ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นหรือว่ากลับเข้ามาอยู่ในสังคมแวดล้อมของคนที่คุณรู้จักคนที่คุณคุ้นเคยมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการหาเพื่อนใหม่หากรุ๊ปใหม่ๆในการเข้าไปจอยด้วยเพราะว่าคุณกำลังเปิดใจเปิดสมองตัวเองนะคะให้กับเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นนะคะคุณอาจจะมีเพื่อนใหม่นะคะแถมเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะหรือว่าเป็นคนที่เขาค่อนข้างเด่นดังในสังคมนะคะบางคนกำลังแบบบางคนอยู่ๆช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนที่เป็นแบบเหมือนเป็นอะไรดีเป็นอินฟลูไหมหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในสังคมสายต่างๆนะคะแอดเข้ามาเป็นเพื่อนคุณมาแบบ follow คุณอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้นะคะแล้วช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจิตตกนิดนึงเนาะเหมือนแบบเอ๊ะทำไมไม่ค่อยมีใครเห็นหัวเราสักเท่าไหร่นะคุณก็เลยอาจจะไปหาเรียกว่าอะไรดีอะหาแบบสแตมป์อะ <laughs> นะคะหาการการันตีต่างๆหาคนที่แบบมาบอกคุณว่าคุณมีความสำคัญหรือว่าคุณมีความเก่งจากทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะก็เอาเป็นว่าเอาให้มันพอดีอย่าให้มันล้นเกินถึงขนาดที่เรียกว่าเราจะต้องวิ่งไล่ล่าไลค์ไล่ล่ากันกดหัวใจอะไรจากคนอื่นมากไปก็แล้วกันนะคะไอ้อย่างนั้นถ้ามันมากไปข้างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ได้อย่างที่หวังเราก็จะจิตตกอยู่ดีนะคะเน้นๆมาที่การพัฒนาความรู้และพัฒนาตัวเองนะคะให้คุณฉายแสงออกมาจากภายในของตัวเองจะดีกว่านะคะ สำหรับพลังงานคุณนะคะนะในช่วงเดือนมิถุนายนก็ประมาณนี้นะชาวพฤษภนะคะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูเรื่องของเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณกันบ้างเดือนมิถุนายนนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นยังไงนะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะการงานคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงคะชาวพฤษภ The Strength นะคะ Two of Wands นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะ ต้นเดือนมานะคะ ก็ดูท่าทางจะมีงานยากๆ งานปวดหัวปวดหัวนะคะ เข้ามาให้คุณสะสาง เข้ามาให้คุณเคลียร์เลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะงานที่มันมีปัญหาที่มาจากบริวาร จาก น้องๆ จากลูกทีมนะคะ เข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแน่นอน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะคะ บางที มันไม่ได้เป็นปัญหาด้วยนะ มันเหมือนมันเป็นปัญหาที่แบบถูกตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบบวัดความสามารถของคุณนะคะ อาจจะมีลูกน้องมีบริวารบางคนที่มันเหมือนคล้ายๆแบบ กุนตีนอะ <laughs> นะคะแล้วก็อยากจะดูซิว่ามันเก่งขนาดไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาคล้ายๆแบบอ่ะลองดูดีว่าพี่มึงจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าคุณจะมีเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแต่ถามว่าคุณจะจัดการไอ้เจ้าเด็กนี่หรือว่าแบบปัญหาที่มันแบบจุกจิกน่ารำคาญนี้ได้ไหมมองว่าคุณจัดการได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นไพ่ strength นะคะเด็กมันจะกวนตีนคุณขนาดไหนคุณเอามันอยู่คุณไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องโมโหไม่ต้องใช้อารมณ์นะคะคุณแค่ใช้ความสามารถที่คุณมีที่คุณเคยทำมาแค่นี้คุณก็ปราบมันได้แล้วนะคะ กลางเดือนนะคะระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 Two of Wands นะคะใครที่มีงานจ็อบนอกจ็อบในงานหลายๆจ็อบเข้ามาช่วงนี้นะคะงานลาดงานหลวงเนี่ยช่วงนี้คุณต้องบริหารเวลาให้ดีนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าทั้งสองงานนะคะจะต้องการทั้งเวลาและการจัดการจากคุณพอๆกันนะคะทำให้บางคนนะคะอ่ะ 9 to 5 นะคะ9โมงเช้า5โมงเย็นทำงานประจำออกเลิกงานมาตอนเย็นนะคะยันเที่ยงคืนคุณก็ต้องมานั่งแบบกับเรื่องของจ็อบนอกงานพิเศษงานเสริมของตัวเองอีกนะคะบางครั้งทำให้คุณไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่คือเวลาพักผ่อนมันน้อยนะคะแล้วก็บางคนนะคะจะมี2จ็อบในลักษณะที่เรียกว่ามีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะมีบริษัทอื่นมีผู้ใหญ่คนอื่นนะคะมาเสนองานให้คุณเลือกก็ได้มาเสนอตำแหน่งให้คุณแบบไปไหมซื้องานนะซื้อตำแหน่งนะซื้อคนนะเธอจะไปหรือเปล่าก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะสองจิตสองใจเราจะอยู่ดีหรือเราจะไปดีอยู่แบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยได้รับ offer มาในลักษณะที่เรียกว่าอ่ะงานประจำงานเก่าทำไปก่อนนะแต่งานใหม่เดี๋ยวให้เป็น job เสริมนะมาลองเซิร์ฟทำไปก่อนก็แล้วกันว่างานไหนดีกว่ากันพอคุณลงไปทำจริงๆปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ดีทั้งคู่เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ยขี่ทั้งสองงานได้หรือเปล่านะคะ โอเคกลางเดือนจะประมาณนี้นะคะทีนี้พอปลายเดือนนะคะด้วยความที่คุณหักโหมใช้แรงกายแรงใจใช้เวลาทำงานไปเยอะพอปลายเดือนมันออกฤทธิ์นะคะตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 คุณได้ไพ่9ดาบนะคะการที่คุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอใช้ ทั้งร่างกายใช้ทั้งจิตใจในเรื่องของการทำงานมากทำให้คุณเจ็บป่วยจากการทำงานได้นะในช่วงปลายเดือนนะคะหรือว่าบางคนนะด้วยความที่แบบเสียดายงานเสียดายเงินนะนานๆจะเข้ามาทีอะไรประมาณนี้กลางเดือนใช่ป่ะคุณก็เลยโหมทำงานโหมทำงานมากๆจนกระทั่งไม่มีกระทั่งเวลานอนนะคะพอไม่มีกระทั่งเวลานอนนอนไม่พอลามนะคะลามไปป่วยอื่นๆได้นะคะแล้วก็บางทีนะ อย่าว่าแต่ลามเลยคืองานเยอะเกินไปทำให้คุณอะไม่รู้จะหันหน้าไปแบบ handle งานไหนก่อนนะคะแล้วก็ปัญหาหนักๆปัญหาที่ปวดหัวเนี่ยจะเข้ามาช่วงปลายเดือนได้ด้วยเช่นกันนะคะเวลามีปัญหาช่วงปลายเดือนนี้นะกระซิบบอกนิดนึงจริงๆปัญหา โอเคปัญหามันใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้เกินกำลังคุณนะแต่ที่คุณเครียดมากที่คุณยังหาทางออกไม่ได้ไม่ใช่อะไรเลยมันเหมือนสมองคุณตื้อมากเกินไปอะนะคะช่วงไหนเจอปัญหาเยอะๆนะช่วงปลายเดือนนะ ไปนอนก่อน แนะนำแบบนี้เลยไปนอนนะคะทานยาคลายเครียดสักเม็ดนึงนะคะแล้วนอนตื่นขึ้นมาเดี๋ยวคุณจะหาทางออกได้เห็นทางออกได้นะคะ การงานทั้งเดือนประมาณนี้นะคะมาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินกันเลยนะคะการเงินของชาวพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงคะ การเงินคุณนะคะ Six of Wands นะคะแล้วก็ Five of Pentacles นะคะแล้วก็ Hierophant นะคะ การเงินช่วงต้นเดือนยังพอโอเคอยู่นะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะคะบางคนจะได้รับแรงสนับสนุนด้านการเงินหรือว่าช่องทางการหาเงินต่างๆจากสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างนะคะหรือกระทั่งหุ้นส่วนคนที่แบบสนับสนุนงานการเป็นยี่ปั๊วการขายของให้เราอะไรเงี้ยนะคะคุณจะได้รับแรงสนับสนุนด้านการเงินแบบนี้มาด้วยใครตั้งเป้าการเงินการยอดหรือว่ายอดขายอะไรต่างๆไว้นะคะทุ่มพลังไปที่ช่วงต้นเดือนมากๆหน่อยนะคะ1-10 ยอดขายคุณลูกค้าคุณจะรออยู่ที่ต้นเดือนนะคะคุณอย่ายืดเยื้อนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไพ่หลังวันที่10เป็นต้นไปมันจะไม่ค่อยสวยละยอดมันจะไม่ค่อยดีนะคะคุณมาทุ่มพลังการหาเงินให้เต็มที่ช่วงต้นเดือนไว้แล้วพอหลังกลางเดือนนะคะถึงยอดมันจะน้อยลงแต่ว่าอย่างน้อยคุณมียอดสะสมไว้เงินสะสมไว้เนี่ยคุณจะไม่เฟลมากนักนะคะ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะคะระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะการเงินคุณได้ไพ่ Five of Pentacles นะคะการเงินช่วงกลางเดือนเนี่ยเงินรั่วจริงๆกระเป๋ารั่วหนักมากนะคะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายที่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดเข้ามาด้วยถ้าจะให้เตือนนะคุณอย่าเพิ่งมาลงทุนอะไรเพิ่มในช่วงกลางๆเดือนนะเพราะว่ามีเกณฑ์แบบทุนหายกำไรหดสูงนะคะหรือว่าบางคนนะถ้าหากว่าคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายนะคะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายประกันต่อแบบพรบอะไรประมาณนี้คุณเก็บมันมาจ่ายช่วงกลางเดือนนะคะนะ11ถึง20เนี่ยถือเป็นการแก้เคล็ดไปด้วยในตัวนะคะหรือว่าใครอยากจะซื้อของใหญ่ๆนะคะหรือว่าอาจจะแบบจ่ายเพื่อไปหาหมอไปทำฟันไปทำสวยอะไรเงี้ยคุณเก็บมาจ่ายกลางเดือนนะคะแก้เคล็ดได้นะคะ ทีนี้พอหลังวันที่ 21 เป็นต้นไปนะคะ 21 ถึง 30 มิถุนายน คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ไม่ว่าการเงินคุณจะดีจะไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ช่วงปลายเดือนคุณจะมีผู้ช่วยนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาแนะนำด้านการเงินคุณได้หลายส่วนนะคะ เรียกว่าเปิดหูเปิดใจฟังไว้ก็ดี บางคนนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในงาน ผู้ใหญ่ในบ้านหรือกระทั่งหมอดูก็ได้นะคะ หมอดูคนที่คุณศรัทธาคนที่คุณเชื่อถือนะคะ แนะนำเลยนะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรกับเงินกับทองของคุณ ไม่ว่าคุณจะโยกย้ายไปเก็บไปปันผลไปปั่นหุ้น หรือว่าคุณจะไปซื้อหาอะไรใด ๆ ก็ตามทีนะคะ หาคนคุยก่อน หาที่ปรึกษาก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่ามีคนพร้อมจะช่วย พร้อมที่จะแบบชี้ข้อดีข้อเสียนะคะ สิ่งที่คุณทำผิดทำดีทำไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ หาคนปรึกษาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามนะคะ แล้วคุณจะได้คำแนะนำที่ดีด้วย อย่ามั่นหน้าในตัวเองมากเกินไปนะชาวพฤษภ ต่อมานะคะการเงินประมาณนี้ขอดูเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะสุขภาพคุณช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงคะ สุขภาพคุณช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ Eight of Wands นะคะแล้วก็The Tower ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะใครมีเกณฑ์เดินทางไกลขึ้นรถลงเรือนะคะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางอะไรใดๆไป บริจาคโลงศพบริจาคโลหิตบริจาคเงินให้โรงพยาบาลสงฆ์อะไรพวกนี้ก่อนเลยหรือว่าบริจาคให้มูลนิธิกู้ภัยอะไรต่างๆตลอดทั้งเดือนไปเลยนะคะ แล้วค่อยเดินทางนะเพราะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุจริงๆนะคะแล้วก็บางคนนะอาจจะไม่ได้อุบัติเหตุหนักก็ได้นะแต่ว่ารถลาที่คุณโดยสารที่คุณขับไปทำงานทุกวี่ทุกวันนี้อาจจะมีการเฉี่ยวชนหรือแบบจอดเฉยๆมีคนมาเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค สุขภาพร่างกายช่วงปลายเดือนนะคะไพ่แอบกระซิบมาแล้วว่าคุณจะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอระวังความเบลอๆพอเบลอมาขับรถอุบัติเหตุนะคะบอกไว้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรื่องของความรักกันเลยนะคะชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดชาวพฤษภคะเดือนมิถุนายนความรักคุณจะมีโอกาสอะไรเข้ามาไหมคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะแล้วก็ The Fool Five of Wands นะคะแล้วก็ Four of Wands นะคะ แบบนี้ดีกว่าคนโสดชาวพฤษภถ้าคุณโสดมาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ happy ดีแล้วคุณไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวแนะนำว่าเดือนนี้โสดต่อไปก่อนนะคะเพราะไม่งั้นคนที่คุณไปเปิดใจหรือว่าคนที่คุณอาจจะแบบแค่แบบไปเต๊าะๆไปคุยๆด้วยไปเล่นๆด้วยอะไรเงี้ยบางทีอาจจะหาเรื่องมาให้คุณได้หรือว่าหาความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะคุณอยู่สวยๆนิ่งๆอ่ะ work นะเพราะอะไรรู้ไหมอีกคนที่เข้ามาอย่าว่าแต่วุ่นวายเลยบางคนมีแฟนอยู่แล้วมีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาวอลแวร์คุณระวังจะตกไปเป็นมือที่3มือที่4มือที่8ของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะแล้วคนอื่นในความสัมพันธ์เขาก็ไม่ได้ยอมคุณง่ายๆด้วยนะบอกไว้เลยนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยนะถ้าคุณไปวุ่นวายกับความสัมพันธ์ที่ไม่ควรจะยุ่งนะคะ อยู่โสดต่อไปก่อนชาวพฤษภเวลาของคุณมันยังไม่ใช่นะคะ มาต่อกันสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะคนที่มีคนคุยคุยหรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังไม่มี status ชัดเจนนะคะเดือนนี้มิถุนายนความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ High Priestess นะคะ King of Wands นะคะ King of Pentacles นะคะแล้วก็ Nine of Cups นะคะ ดูเหมือนคนที่คุยอยู่เนี่ยท่าทางก็ไม่ธรรมดาคุณรู้อยู่แล้วด้วยนะว่าเขาก็นะทั้งหื่นทั้งเจ้าชู้ทั้งมีคนอื่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะคะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับนะคะเขาอาจจะมีคู่ที่ชัดเจนหรือเขาอาจจะมีคนคุยที่ชัดเจนแบบ ไม่ใช่เอกพจน์ด้วยนะมันเป็นมันหน่วยมันเป็นพหูพจน์อะคือมันเยอะมากนะคะ ถามว่าเขาจะพยายามเข้าหาคุณไหมอาจารย์มองว่าถ้าคุณเล่นเกมดีๆ <laughs> คุยแบบมีชั้นเชิงดีๆเขาก็จะมีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นได้นะคะเพราะว่าเขาก็ปรารถนาในตัวคุณเยอะเหมือนกันนะคะถ้าห่างหายกันไปนานหรือว่าคุณไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยแบบมีโอกาสที่จะได้แบบนะ เตียงอุ่นๆด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสว่าเดือนพฤษภานี้เขาก็จะเข้าหาคุณมากขึ้นแต่ถามว่า จังหวะมันจะรวดเร็วอะไรใดๆไหมก็บอกว่าไม่นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะถึงต่อให้เจอกันโบ๊ะบะกันอะไรใดๆก็ตามทีความสัมพันธ์ของคุณมันยังเป็น King of Pentacles นะคะก็คือความสัมพันธ์ที่ยังมองกันไปดูๆกันไปนะมีอะไรแล้วแต่ว่ามีเหมือนทุกอย่างเหมือนแฟนเลยแต่ว่าไม่มีสถานะใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะคนคนนี้เขาก็มีดีของเขาเขามั่นใจในตัวของเขาเขามีตัวเลือกเยอะด้วยนะคะแล้วก็เขาก็มองว่าโอเคแหละคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพแต่ว่าคนอื่นในชีวิตเขาก็มีศักยภาพไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ บางคู่นะของคุณเนี่ยอาจจะมีการคุยกันเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการอยากจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะเหมือนคุณกระตือรือร้นมากเลยที่อยากจะทำอ่ะอีกฝ่ายนึงเขาก็แบบเหรอได้เงินเยอะเหรออย่างงุ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลายเป็นอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณออก action แทนออกทำนู่นทำนี่แทนได้นะคะเห็นประมาณนี้นะคะทีนี้มาถึงความรักของคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือมีครอบครัวเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงคะ Death นะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ Four of Cups นะคะ Nine of Cups นะคะคุณยังคงมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่มากนะแต่ว่าเดือนนี้แฟนคุณบางทีทำตัว หน้าหมั่นไส้อะทำตัวหน้าหยิกอะนะคะคือจะเอาอะไรก็ไม่บอกอยากได้อะไรก็ไม่เอาเงียบกว่าปกติหรือบางทีขอโทษนะคะบางคู่เนี่ยไพ่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้คุณอาจจะกำลังคบอยู่กับคนที่แบบ มีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะตอนนี้ก็ได้นะคะแล้วเขาก็ปฏิบัติกับคุณเหมือนเป็น choice จริงๆนะคะเหมือนกับว่าฉันจะดูว่าเธอจะเอาใจฉันหรือเธอจะชนะใจฉันได้ขนาดไหนลองมาลองกันดูสักตั้งฉันก็ยังไม่ทิ้งเธอนะแต่ฉันอยากจะดูว่าเธอดีกว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยบางคู่อาจจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนที่แฟนเจ้าชู้หน่อยนะคะ ถามว่าคุณ action กับแฟนคุณยังไงคุณก็ถือว่าคุณก็นะหนึ่งในตองอูเหมือนกันกูก็ลูกพญานาหมื่นกูไม่มีแพ้ใครนะคะถ้ากูจะต้องลงไปเป็น choice ให้มึงกูจะอยู่ของกูที่สวยๆมึงกล้าทิ้งกูหรือเปล่าล่ะ นี่ของคุณคุณก็ไม่ธรรมดาคุณก็ไม่เบาแบบนี้เหมือนกันดังนั้น ด้วยแรงดึงดูดที่มันมีให้กันแบบนี้นะคะ คุณทั้งคู่จึงยังอยู่ด้วยกันต่อไปได้ เพราะว่ามันยังมีเรื่องของ passion อะไรต่างๆนะคะ ที่มันยังดึงดูดเข้าหากันอยู่นะคะ บางคู่นะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะเลิกกันไปพักนึงแล้วด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาดึงดูดกันใหม่เหมือนคุณเองคุณก็ปรับท่าทีนะคะ ที่จะทำให้แบบดึงดูดแฟนของคุณนะกลับคืนมานะคะ อยู่ไหมดึงดูดแล้วอยู่ไหมอยู่ แต่ถามว่าตัวเลือกอื่นๆ หรือว่า choice อื่นกิ๊กคนอื่นยังอยู่หรือเปล่า ก็บอกไว้เลยว่าก็ยังอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะพยายามต่อไปนะคะ ทีนี้สำหรับบางคู่ที่แบบหนูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะพี่แฟนหนูก็โอเคธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบว่าเจ้าชู้อะไรใดๆใช่ป่ะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาบางทีก็อารมณ์หน้าหมั่นไส้อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเรื่องเยอะแล้วอยากจะได้อะไรก็ไม่บอกทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ พอทำไปให้ก็ไม่เอาชักสีหน้า แต่พอถามว่าจะเอาอะไรก็ไม่พูดอีกเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากได้อะไรนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่คุณจะเข้ากันได้ดีมากในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ก็คือเรื่องบนเตียงจ้า <laughs> อาจจะขยันกันมากกว่าปกตินะ เหมือนแบบเรื่องอื่นอาจจะหมั่นไส้กันนะแต่เรื่องนี้นะคะ ไปกันได้ตามใจกันดีนะคะ <laughs> ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีน้องนะคะ หรือยังมีแล้วยังไม่อยากมีอีกป้องกันดีๆนะ เพราะดูท่าทางเนี้ยพลังตรงนี้ของคู่คุณเนี่ยมันค่อนข้างเรียกว่าคุลุกโชนนะ passion มันแรงนะคะ เดือนนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย